สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในเกมมินิโวนะครับวันนี้ผมจะมาสอนทุกคนในการรับไอ้กรอบรูปที่ผมกำลังใส่อยู่นะครับมันชื่อว่ากรอบรูปทะเลสีสันนะ แค่30วันนะครับอย่าคิดมาก30วันเฉยๆ นะ นี่ให้ดูชัดๆเลยนี่30วันนี่ นี่นะข้างล่างเห็นไหมทุกคนเนี่ย30วันแต่ว่าผมใช้มา2วันแล้ว โอเค ตอนนี้นี่อันนี้นะโหลด map ตรงนี้นะ กดไปตรงกล่องของขวัญนะกดคำว่าโบนัสนะครับเนี่ยกดตรงเนี้ยโบนัสนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะ โอเคเรื่องมนุษย์เชิญมาเฉยโอเคจากนั้นกดคำว่า map แนะนำรายสัปดาห์จากนั้นกด go ตรงนี้ตรงนี้นะนี่อันนั้นมันจะขึ้น map ให้เลยจากนั้นก็กดโหลด map แล้วก็สร้างห้องเองนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนผมจะให้ทุกคนดูแบบเต็มๆตาเพราะฉะนั้นผมจะใช้ ID สำรองนะครับในการทำให้ทุกคนดูว่ามันได้จริงนะไม่เกี่ยวกับการเปิดโปรเลย โอเคครับงั้นก็เอาเป็นว่า นะทุกคนเดี๋ยวก็จะทำการเข้านั้นตอนนี้เดี๋ยวผมตรวจดูแป๊บหนึ่งว่า เกมมินิโวมันต้องอัปเดตนี่หรือยังนะผมอัปเดตแป๊บนะ โอเค เจอกันใน ID สำรองนะครับเดี๋ยวบอกยูไม่ใช่สิเดี๋ยวบอก ID ด้วยโอเคไปกันเลย เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการวาร์ปมาในอีก ID ของผมนะครับ เป็น ID ไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ นะ โอเคนะทุกคน ซึ่ง ID นี้นะครับทุกคนไม่จำเป็นต้องมาแอดผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมแค่จะทำให้ทุกคนดูนะครับเพราะว่าแต่ละ ID อ่ะทุกคนผมจะแบบทำลบโหลดใหม่ลบโหลดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมี ID หนึ่งที่เป็น ID หลักของผมนะครับโอเคนะ ก็คือ ID NaenandGracechannel นั่นแหละโอเคนะ นี่ตอนนี้ผมเข้ามาในเกมมินิโวแล้วโอเค กดไปคำว่าโบนัสเลยนะครับผมลองทำดูนะครับผมคิดว่าผมจะลองทำดูนะครับว่าแบบมันจะทำได้สักกี่วิธีนะแต่ว่า ผมจะทดลองก่อนนะครับนี่ งั้น เอาเป็นว่า ผมนะครับ จะทำการทดลองเป็นรอบที่2นะครับโอเคนะ เพราะว่าผมไปทดลองนอกรอบมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมทดลองครั้งที่2นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ได้ผม จะลองในโหมดผู้เล่นเดี่ยวหรือว่าโหมดหลายคนนะครับก็เหมือนกับว่าแบบโหมดหลายคนก็แบบให้เพื่อนๆมาเล่นด้วยนะแต่ว่าเปิดไมค์ไม่ได้นะ ซึ่งทำไมเขาไม่ให้เปิดก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่มาเข้าเรื่องกันเถอะนะก็ลองเปิดห้องหลายคนดูว่ามันจะได้ไหมนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนมันโหลดช้ามาก ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเข้ามาในแมปแล้วนะครับ ซึ่งแนนคิดว่าแมปนี้นะทุกคน น่าจะแบบต้องเล่นในโหมดผู้เล่นเดี่ยวละมั้ง ผมไม่แน่ใจนะ แนน ไม่แน่ใจเลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใน โหมด หลายคนนะครับ มันไม่ได้ก็ต้อง ลองในโหมดผู้เล่นเดี่ยวนะครับ อ้าวทุกคนยังทำไม่ได้นะครับ ต้อง เข้าตามกิจกรรมนะครับไอ้อันที่มันเขียนว่า go เนี่ยให้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดโหลดแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคนะ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการเข้าไปในโหมดผู้เล่นเดี่ยวนะครับ ซึ่งก็ตามที่ผมบอกไปเมื่อกี้เลยแหละครับ นะ ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับไปเมื่อกี้นะครับ โอเคนะ ตอนนี้นะครับทุกคน ช้าอีกแล้ว รอแป๊บนะครับ ในระหว่างที่รอฟังเสียงพัดลมไปก่อนนะครับทุกคนฟังเสียงพัดลม โอเค ผมเข้ามาได้ละ เมื่อกี้ ผมฟังเสียงพัดลมไปแป๊บหนึ่งนะ โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมจะลองดูนะว่า ในโหมดผู้เล่นเดี่ยวเนี่ย มัน มีอะไรเปลี่ยนไหม โอเค ไม่มี กดกลับเมนูหลักเลยนะครับ แล้วก็กดออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องกด วิจารณ์นะครับ โอเคนะ กดออกไปเลยนะ เข้าใจนะ โอเค ตอนนี้ผมกดได้ทำการกดออกมาละ นี่มากดรับกันเถอะ นี่กดคำว่าโบนัส กดตรงแบบ รายสัปดาห์นี่ กดรับเลย เย้ ได้นอนแล้วทุกคนกรอบรูปทะเลสีสัน เป็นกรอบรูปที่พี่แท็กใส่นะมั้งใช่ไหมทุกคน ทุกคนคิดว่ากรอบรูปนี้พี่แท็กใส่ใช่ไหม ใช่ไหม ที่ผมดูมาน่าจะใช่นะ ทุกคนช่วยตอบหน่อยใต้คอมเมนต์น่ะเนี่ยใต้คลิปนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ให้ทุกคนดูนะว่าแบบผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นเกมมา1วันก็สามารถได้กรอบรูปทะเลสีสันได้ทุกคน แต่ว่าแค่30วันเฉยๆนะ ก็แค่1เดือนนั่นแหละนะ นี่ ก็สามารถเอาไปโชว์ที่ได้นะครับ และสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งสู่ 1,000 Subscriber ไปกัน บ๊ายบาย